เอออ่ะ อ่ะ
ครับ
ชื่อ
ชื่อแสนเพชรครับ
แสนเพชรค่ายอะไร
ค่าย เอ่อ เกียรติ
แสนเพชรเดี๋ยวเริ่มหนึ่งนะเกียรติพานทอง
ใช่ครับเกียรติปาน
อ่าวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ น้ำหนัก
ชั่งร้อยสิบสองจุดเก้าสิบครับ
อ่าก็ชกพิกัดร้อยสิบ
สามครับ
ร้อยสิบสามนะผ่านเลย
ใช่ครับ
เราลดมากี่โล
ลดมา เอ่อ ลดมาเจ็ด
สองสาม
เจ็ดปอนด์ครับ
โอ้เจ็ดปอนด์ประมาณสามกิโล
ครับ
อ่าเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมอยู่ค่ายมวยเพชรยินดีครับ
เพชรยินดีนะมาอยู่ได้กี่วัน
ครับ อยู่ค่ายใช่ไหมครับ
อ่ามาซ้อมที่ค่ายเพชรยินดีแหละได้
ห้าปีครับ
อยู่ห้าปีแล้วแล้วไฟเนี้ยเต็มเก็บตัวซ้อมเต็มที่เนี่ย
ซ้อมมาเยอะครับ
ประมาณเป็นเดือนเลยไหม
ครับ เป็นเดือนเลยครับ
อ่าเกือบสามเดือนเลย
เกือบสามเดือนครับ ครับ
ไม่ได้ชกที่ไหนเลย
ไม่ได้ชกเลยครับ
โอ้โหแล้วล่าสุดชกที่ไหน
เอ่อ วัดมะขามครับ
อ่าชนะหรือแพ้
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมา
เอ้ยแพ้ครับ แพ้
แพ้มา
แพ้
เคยชกที่นี่ยัง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ ครั้งแรกเลยครับ
เราอยู่ไทยมากี่ปีแล้วนี่
อยู่มาเจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีแล้ว
ครับ
พูดไทยได้แล้ว
ได้อยู่ครับ
พอได้อยู่นะโอเคเราพรุ่งนี้เจอใครอ่ะ
พรุ่งนี้
สมิงเหล็ก
ต่อยกับ ใช่ครับ
เคยเจอไหม
ไม่เคยต่อยครับ
เคยเห็นไหม
ไม่เคยครับ
อ้าวเราชกไงดีพรุ่งนี้
สู้อย่างเดียวครับ
สู้อย่างเดียวสไตล์เราไงเดินหรือว่าฝีมือ
ไฟเตอร์ครับ
fighter เลยเตะต่อยเลย
ครับ ครับ
อ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบสี่แล้วครับ
เราคนจากประเทศไหน
อิหร่านครับ
ไปปล่อยกี่โลครับ
ปล่อยปล่อยร้อยสิบแปดครับ
อ่าฟรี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 กิโล how many กิโล
ห้า เอ่อห้าสิบสามกิโลครับ
ห้า อ่าห้าสามกิโลนะ
ครับ
แบบปล่อยๆนะสบายๆห้าสามโลเองโอเคเราสไตล์
ครับปล่อยปล่อย
fighter
ใช่ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกห้าครับ
ชกมวยมาทั้งหมดเนี่ยกี่ไฟต์ละ
ยี่สิบไฟต์ครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับ
อืม ขอบคุณ
เชียร์ผมด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับหน่อย
ครับสวัสดีครับสมิงเหล็กเกียรติพนมชัยครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
ชั่งพิกัดร้อยสิบสองครับ
อ่าก็มาผ่านเลย
ผ่านครับ
สบายๆเลย
ครับผม
คุมมากี่โลครับน้ำหนักนี้
คุมมาสามสามโลครับ
ครับตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมอยู่ค่ายค่ายลูกสวนครับ
อ่า
ครับ
ก็คุณพ่อคุณซ้อมมีเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะเลยเก็บตัวมากี่วันไฟนี้
ครับ เกือบสองเดือนครับ
เกือบสองเดือนเลยแล้วมาอยู่ค่ายลูกสวนนานหรือยัง
ครับผม ยังครับยังยังปีปีนึงครับ
เพิ่งปีหนึ่งนะมาอยู่ได้กี่ไฟที่นี่
ใช่ครับ ก็ทีนี้เมื่อไฟต์ล่าสุดก็ต่อยลาวูครับ
อืม
ไฟต์นี้ก็เจอคนนี้ครับ
อืมก็คือเพิ่งไปต่อยได้
นี่ไฟต์ไฟต์ที่สองครับ
ไฟที่สอง
ใช่ครับ
ที่อยู่ค่ายลูกสวนเนาะ
ครับผม
เออแล้วต้องเจอใครครับพรุ่งนี้
ชื่ออะไรผมไม่รู้
<laughs> เจอกับอะไรนะเพชร เอ่อแสนเพชร
แสนเพชรครับ
อ่าแต่เขานักชกต่างชาตินะ
ครับผม
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
อ่าแน่นอนเราได้เคยเห็นฟอร์มเขาไหมเนี่ย
ไม่เคยเห็นกันครับ
ไม่เคยเลยแล้วพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็สู้ตามแผนครับ
อืมแผนเรายังไงเปิดเกมเตะต่อยหรือว่ารอเข่าไปปลายหรือว่ายังไง
ครับ ก็รอเก็บอาวุธกันครับยกสามยกสี่ค่อยทำครับ
อ่า เดี๋ยวค่อยฉายเนาะ
ใช่ครับ
เราก็มีประสบการณ์ชกห้ายกอยู่แล้ว
ครับผม
ไม่ตื่นเต้นแล้วนะ
ครับไม่ตื่นเต้นครับ
เคยชกกลางวันไหม
เคยชกครับ
เคยชกที่ไหน
ที่นี่แล้วครับ
อ่าเคยชกที่นี่อยู่แล้ว
ครับผม
ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการปรับตัว
ครับผมไม่มีไม่มีครับ
อ่า ล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับเรา
ล่าสุดชกที่นี่ครับชกกับ
แล้วก็ชกที่นี่ชนะเจ้า
ลาบูบูครับ
ลาบูบูอ่าโอ้วันนั้นเจอหนักแรงงั้น
ใช่ครับ ครับ
เราแก้ไง
<laughs> เจอหนักก็ก็หมดครับ
อืมแต่เราก็เอา
หมดก็เราไปแรงก่อนครับหมดหมดครับ
อืมแต่แต่เราก็เอาตัวรอดได้เอาโอเคพรุ่งนี้เหมือนเดิม
ครับผม เหมือนเดิมครับเต็มที่
หรือว่าดีกว่าเดิม
ดีลเลยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ดีกว่าเดิมเพราะว่าได้ซ้อมยาวเลยเนาะ
ครับผม
อายุอะไรแล้วครับ
อายุยี่สิบสองครับ
ครับคนเราคนที่ไหน
คนมอญครับ
อ่าคนคนมอญประเทศ
ใช่ครับ ประเทศพม่าครับ
เมียนมาเลยเนาะ
เมียนมาครับใช่ครับ
อ่า เราไปปล่อยกิโล
ปล่อยๆห้าห้าครับห้าหกใช่
อ่าพื้นเพเราสไตล์มวย
สไตล์มวยก็เดินเตะเดินต่อยมาแล้วครับ
อ่าก็ได้ทุกอย่างกันเนาะ
ใช้ทุกอย่างครับใช่
สูงร้อยอะไร
ร้อยเจ็ดสิบครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
มันสิบกว่าไฟต์ครับมา
อ่าฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับผมเอาชนะมาให้ได้ครับพรุ่งนี้ครับครับผม
อืม ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ